เดี๋ยวมีเพลงให้ร้องเดี๋ยวมีเพลงให้ร้อง
นี่ผมมีเพลงใหม่ เมื่อวานละครเพิ่งปล่อยออกไป
เออ ใช่ใช่น่ารักมาก
เป็นเป็นเป็นตอนที่เอ่อครูแสงอรุณหรือว่าครูสลาเนี่ยครับเขาแต่งเพลงใหม่ให้กับทุย
ค่ะ
แล้วก็ได้เดบิวต์เมื่อวานนี้ครั้งแรกแต่ว่าคืนนี้จะเป็นแบบ
อ่า เต็มเต็ม
เต็มๆเลยใน เอ็ม วี มี เอ็ม วี ในละครเต็มๆเลย
แล้วเธอมีท่าเต้นด้วย
ผมมีท่าเต้นให้คุณเต้นด้วย
เออ
แล้วคุณผมมั่นใจว่าคุณจะไม่ปฏิเสธผม
อ่าท่าเต้น
ไม่ใช่คำหวานตื้อดึงสร้างการละครตื้อดึงจากใจ
เธอ เพอร์เซสเขายืนดูท่าเต้น
นอนเลย
เดี๋ยวเธอ เดี๋ยวเธอเต้นเธอท่าเพอร์เซสนะเออ
เฮ้ย เฮ้ยผมฝาก PERSES ช่วยเต้นด้วยนะ ไม่ใช่คำหวานตื้อดึงสร้างการละครตื้อดึงจากใจแน่นอนไม่ใช่คอนเทนต์มาหลอกเสนอ
เออ
เออประมาณนี้ฝากเพลงในละครมนต์รักแม่กลองด้วยนะครับผมก็จะมีสามเพลงครับมีเพลงธีมหลักคือเพลงมนต์รักแม่กลองนะครับแล้วก็มีคนช้ำที่อัมพวาปล่อยออกไปแล้วแล้วก็คืนนี้ครับจะได้ฟังเต็มๆกับเพลงใหม่ที่ครูแสงอรุณหรือว่าครูสลานะครับแต่งให้ก็คือเพลงสุดท้ายคือเธอเป็นเพลงที่น่ารักมีจังหวะท่าเต้น
เฮ้ยอ๋อลืมร้องด้วย จ้ะ ครับ นี่